วันนี้เสนอเมนูดอยนะจ๊ะทุกคนเป็นเมนูลาบบัวใส่ผักกาดดองหมูสับนะคะ ตัวนี้เป็นหมูสับที่เราเตรียมไว้วันนั้นเอาไว้ย่างนะแต่กินไม่หมด แต่เราจะเอามาผัดกับลาบบัวนะทุกคนเตรียมกระเทียม นะคะ แล้วก็ผักกาดดองหั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน หมูสับของเราไม่ต้องปรุงอะไรนะทุกคนเพราะว่าข้างในหมูปรุงเรียบร้อยแล้วเราเติมแค่เกลือเล็กน้อยกับ โรสดีนิดๆก็พอนะทุกคนผัดไปเรื่อยๆค่ะโคเลโคเลผัดให้หอมนะจ๊ะทุกคน หมูสับตัวนี้เดี๋ยวมันจะมีน้ำมันออกมาเพราะว่าเป็นหมูสามชั้นนะทุกคนนะคะ ผัดให้น้ำมันออกมานะคะ ผัดให้หอมนะคะ ถึงจะมาปรุงด้วย เติมด้วยผักกาดดองอย่างอื่นนะคะทุกคนเห็นไหมคะตอนนี้ น้ำมันเริ่มออกแล้วนะทุกคนเห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะเทน้ำมันให้ออกนะคะแล้วก็มาผัดด้วยกระเทียมที่เราซอยไว้นะจ๊ะเห็นไหมคะค่ะแล้วก็ตามด้วยผักกาดดองนะคะผักกาดดองของเราเองนะคะทำเองด้วยนะคะผักกาดดองสูตรจีนยูนนานนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะเติมด้วยรากบัวลงไปจ้าทุกคนเห็นไหมคะโอ้โหเติมลงไป ใส่น้ำเล็กน้อยปิดฝาสัก5นาที10นาทีเราก็สามารถรับประทานได้แล้วนะเป็นเมนูง่ายๆแล้วก็ทำได้สบายมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะออกมาแล้วนะคะคนไหนยังไม่เคยทำลองทำดูค่ะเมนูง่ายๆและอร่อยที่สุดจ้า